ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา รีวิวเจ้าตัวกล่อง All in one ในรถ BM X3 นะครับผม อันนี้ได้เป็นการติดตั้งจากทีมงาน HMSTHAILAND นะครับผมเราจะมาดูฟังก์ชันกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผม ก่อนอื่นครับผมเราเลือกเสียงเป็นมัลติมีเดียนะครับผมแล้วก็เลือกมา AUX Source นะครับผมจากนั้นกดปุ่มเมนูค้างไว้ หน้าจอก็จะสวิตช์ภาพนะครับผมกลับเข้ามาหน้า interface Carplay นะครับผมสามารถ เล่น Apple Carplay ได้ Android Auto ได้นะครับผมแล้วก็ MirrorLink ได้นะครับผม แล้วก็MirrorLink แล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้นะครับผม ที่ง่ายๆคือเสียบสาย iPhone นะครับผมเข้ากับเจ้าตัวโทรศัพท์ หน้าจอก็จะขึ้น แล้วก็กดเข้า Carplay นะครับผมหน้าจอก็จะขึ้น ของ Apple Carplay เลยนะครับผมApple Carplay ทำอะไรได้บ้างก็คือดูหนังฟังเพลงนะครับผมดูแผนที่นำทางได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม Apple Carplay แล้วก็ตัวนี้ในรถคันนี้นะครับผมได้ติดกล้อง OEM ตรงรุ่นด้วยนะครับผมของ Benz ของ BM X3 นะครับผมเป็นกล้อง OEM ตรงรุ่นนะครับผม มาดูสเปคกล้องตัวนี้นะครับผมกล้องตัวนี้จะเป็น กล้องตรงรุ่น Full HD นะครับผมเลนส์โซนี่นะครับผม ตัวนี้เลนส์โซนี่ดีไซน์สวยงามครับผมซ่อนเข้ารูปเดิมของรถเลยนะครับผมแล้วก็กล้องตัวนี้รับประกันถึง2ปีด้วยกันนะครับผมรับประกัน2ปีแล้วก็ สามารถดูผ่าน Wi-Fi มีแอปพลิเคชันสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันดูผ่าน Wi-Fi ได้แล้วก็เลนส์มุมเลนส์กว้าง160องศาเลยนะครับผมแล้วก็เป็นระบบที่ไม่มี SD card ที่เขาเรียกกันว่า eMMC ครับผมที่มีความทนทานกว่ารุ่นที่ใช้ SD card เป็นถึง10เท่าเลยนะครับผมตัวนี้สวยงามดีไซน์สวยมากเลยนะครับผมติดแล้วก็เข้ารูปสวยงามครับผม เข้ารูปสวยงามเลยนะครับ โอเคครับผมผมขอจบการรีวิว เจ้าตัว All in one ในรถ BM X3 กับ เจ้าตัวกล้อง OEM ของ BM X3 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับผม